ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่งาน Event Rally Christmas Festival สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ
Dashing through the snow in a one-horse open sleigh.
ซึ่งงานนี้จะถูกจัดโดยระบบ online conference นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่างานปลายปีแบบนี้ทางบริษัทจัดหนักจัดเต็มและแจกแบบจุกๆแน่นอนครับ ซึ่งงานนี้นะครับจะถูกจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ตั้งแต่เวลาช่วงเที่ยงเป็นต้นไปนะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่างานในวันนี้เป็นงานที่จัดปลายปี เพราะฉะนั้นของรางวัลและกิจกรรมนะครับ เยอะแยะมากมายแน่นอน และ Exclusive ไปกว่านั้นครับ ท่านสามารถที่จะซื้อกล่อง Random นะครับมูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ซึ่งท่านสามารถเลือกได้นะครับว่าท่านจะซื้อเซตไหนนะครับไม่ว่าจะเป็นเซตนี้ เซตนี้ หรือเซตนี้นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่ามูลค่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่สินค้าที่มีอยู่ในกล่องนะครับ มูลค่าเกินกว่า เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทอย่างแน่นอน ยกตัวอย่างเซตนี้ครับ มูลค่า สองพัน กว่าบาท จ่ายเพียง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ฟังไม่ผิดครับ จ่ายเพียงแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท และพิเศษไปกว่านั้น กล่องถึงบ้านไป เปิดกล่องปุ๊บ ท่านอาจจะได้ยงเหิงขวดเล็กเพิ่มอีกหนึ่งขวด ซึ่งท่านจะไม่รู้เลยว่ากล่องที่ท่านซื้อมีหยงเหิง หรือไม่มีหยงเหิง สุ่มกันเลยนะครับ ซึ่งทางบริษัทไม่จำกัดจำนวนซื้อเท่าไหร่ก็ได้นะครับ โดยทางบริษัทนะครับจัดเตรียมหยงเหิงขวดเล็กให้ถึง สามร้อย ขวดนะครับ โดยทางผู้บริหารของเราจะเป็นคนหย่อนเข้าไปเลย ท่านที่ซื้อกล่องแรนดอมนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม สาม วันนี้รายชื่อของท่านจะถูกนำมาเพื่อจัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นการแรนดอม การตอบคำถาม มีกิจกรรมสอยดาว เยอะแยะมากมาย ทั้งหมด เจ็ดสิบเก้า รางวัล ไม่ว่าจะเป็นหม้อทอด Air Fryer Gift Voucher ต่างๆ และสินค้าอื่นๆอีกเยอะแยะมากมาย และสำหรับท่านอื่นที่เข้ามาในงานนะครับ ไม่ต้องลงโก ไม่ต้องทำอะไรเลย เข้ามาร่วมสนุกภายในงานนะครับ เราจะมีทั้งกิจกรรมตอบคำถาม มีกิจกรรม คิว แอนด์ เอ และมีกิจกรรมอื่นๆอีกมากมาย ซึ่งสำหรับท่านที่อยู่ในซูม เรามีรางวัลให้ท่านเตรียมไว้ถึง ยี่สิบ รางวัล มีทั้ง Gift Voucher มีทั้งสินค้าบริษัทบอกได้เลยครับว่างานครั้งนี้จัดหนักจัดเต็ม จัดแน่นอย่างแน่นอนกับโปรโมชั่นส่งท้ายปีแบบนี้นะครับซึ่งงานจะจัดในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มตั้งแต่ช่วงเที่ยงเป็นต้นไป และในงานจะมีท่านที่ประสบความสำเร็จมาเล่าถึงประสบการณ์ว่าวันนี้ทำอย่างไรถึงจะสามารถประสบความสำเร็จ รวมถึงได้มีโอกาสมาพบกับผู้บริหารของบริษัทจอห์นคอย นำทีมโดยคุณอาสา หัตถลีละหา และไฮไลท์พิเศษครับ เราจะได้พบกับท่านประธานกับวิสัยทัศน์สุดท้ายปลายปีรวมถึงแนวทางการพัฒนาที่จะเกิดขึ้นภายในปีหน้านี้ อย่าลืมนะครับ ยี่สิบห้า ธันวาคม เรามาเจอกันในงาน Event Rally Christmas Festival สองพันยี่สิบเอ็ด แล้วพบกันนะครับ
Open sleigh. Hey, jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.